สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 43 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ มาครับ FC วันนี้นะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ มาแบ่งปัน FC นะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจพระนะครับ ที่ผมจะนำมารีวิววันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม และก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับผม มาครับ มาแล้วนะครับนี่เลยนะครับ FC นะครับวันนี้นะครับ1องค์นะครับเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ดูให้ชอบนะครับ FC ดูให้ชอบเลยนะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ แล้วค่อยทักมานะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับ เรื่องแบบนี้เราไม่บังคับกันเนาะชอบใครชอบมันนะครับ ดูเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ พระก็จะมีฝุ่นหน่อยนะ FC นะเพราะว่าเนื่องจากว่าผมได้มาไปไหนผมก็ไปแบบนั้นเลยครับไม่ต้องปัดฝุ่นนะครับไม่ต้องปัดฝุ่นนะครับ นี่นะครับ หูตาจมูกปากนะครับ สวยชัดเจนนะครับ เส้นจีวรคมชัดนะครับนี่ครับ ด้านข้างนะครับ พระก็จะเป็น ผิวโซนเหลืองอมเขียวนะครับ จุดส่วนที่โดนสัมผัสนะครับ ส่วน สนิมนะครับก็จะมีสนิมนี่ครับ สาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับตามซอกก็จะออกตะกันสีดำนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ FC นะครับเบื้องต้นนะครับนี่ครับส่องดูใบหน้านะครับดูใบหน้านะครับ โอ้นี่เลยนะครับ ตานะครับสองข้างคมชัดนะครับ จมูกนะครับปากนะครับใบหน้าโอ้โหสวยงามมากนะครับตรงนี้ นี่นะครับจะมีฝุ่นหน่อยนะ FC นะเนื่องจากพระผมได้มาสภาพไหนผมก็ไปสภาพนั้นนะครับ ไม่ต้องปัดไม่ต้องถูกันนะครับนี่เลยนะครับ จะได้ความเดิมๆดีนะครับมีฝุ่นมีอะไรเกาะนะครับนี่ FC นะครับดูนะครับ นี่ครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบแล้วค่อยทักทายมานะครับดูให้ชอบก่อนนะครับ นี่ผมก็ส่องกล้องให้ดูเลยนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจของ FC เนาะนี่ครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ FC นะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลัง นี่ครับโอ้โหฝุ่นเกาะเต็มหมดเลยองค์นี้ ได้ธรรมชาตินะครับ องค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับ รีบด่วนเลยครับ ราคานี้นะครับ FC นะครับนี่ครับด้านข้างนะครับ โอ้ใบหูนี่ยังกับใบหูพระสังกัจจายเลยนะครับนี่ครับ หยิบกล้องส่องให้ดูแบบนี้ นะครับ มันจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจเนาะ FC นี่ครับ นี่เลยนะครับ สวยงามนะครับองค์นี้ถือว่าคุ้มครับ คุ้มนะครับสำหรับ FC นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ เปิดไว้ที่ 3,500 บาทFC ท่านใดชอบก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ดูใต้ฐานกันนะครับ FC ครับดูใต้ฐานนะครับ นี่เลยนะครับ ใต้ฐานก็จะเห็นช่อนะครับ เห็นช่อก้านชนวนนะครับนี่ครับ นี่ สวยงามสวยคลาสสิกนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับใบหน้านะครับหลวงพ่อนะครับ สวยงามเลยนะครับ FC นะครับนี่ครับ คุ้มครับ FC ท่านใดได้ไปนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับองค์นี้นะครับ เปิดที่ 3,500 บาทนะครับนี่ครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าเนื้อท่านก็จะออกเหลืองอมเขียวนะครับ ตามซอกนะครับก็จะมีความเก่านะครับ ตะกันสีดำขึ้นนะครับ สนิมนะครับตรงนี้ครับ ก็จะเป็นออกสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับนะครับ นี่ครับดูนะครับ FC นะครับ นี่ครับนี่ตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โหเก่าจริงนะครับองค์นี้ FC แหม คุ้มแน่นอนครับ 3,500 บาทนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับ FC ท่านใด ชอบสนใจนะครับ ก็ โทรมาสอบถามต่อรองราคากันได้นะครับ ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวส่องให้ดูอีกรอบนะครับ FC นะครับ จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจเนาะ นี่เลยนะครับ ดูให้ชอบก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ดูให้ชอบนะครับ FC ดูให้ชอบนะครับ นี่ครับ ตาจะสองข้างนะคมชัดนะครับ นี่ครับจมูกนะครับนี่ ปากนะครับสวยงามนะครับใบหูนะครับ เหมือนพระสังกัจจายเลยนะครับใบหูนะครับสองข้างนะครับ ริ้วจีวรนะครับนี่ครับริ้วจีวรก็สวยๆคมๆเลยนะครับนี่ครับ แต่ก็จะมีฝุ่นหน่อยนะครับ FC นะครับนี่ นี่ตรงสังคตินะครับ เหลืองเนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับนี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงนะครับความเก่าองค์นี้นะครับดูให้ชอบนะ FC นะดูให้ชอบแล้วก็ทักทายกันมานะครับผม นี่เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมองค์นี้เปิดไว้ที่ 3,500 บาทนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ 3,500 บาท สำหรับวันนี้สวัสดีครับ